คะ โอ้เดี๋ยวมาก็
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องย่าชิกกกอกนะคะสามเถ่าสามดาวพากันล่ำนะคะ
ยังไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะ
อะไรก็ไม่รู้นะคะ คุณรำเจียดนะคะ สวัสดีนะคะ คุณนพนภานะคะ
มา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 
คุณพัดลมนะคะ คุณ จ้าฮาเล่นะคะ ได้ข่าวว่าเปลี่ยนชื่อแล้วเหรอเปลี่ยนแล้วค่ะเปลี่ยนเป็นอุไรวันนะคะ
แอดมินเอ้ยกินข้าวกับแจ้วเด้อมาแรงเด้อ
เพราะว่าชื่อนี้ก็ไม่ได้ว่าเนาะก็เป็นของแม่ อันนี้ของ
ไอ้ฟังละสามหลอดเลยครับ
นักร้องนะคะไปเอาของท่านมาใช้ ดูแล้วมัน ชื่อนี้มัน
อันน้อยก็มีเนาะ
ก็ดีหรอกนะคะ
เออเป็นสี่หลอดฟังละสี่หลอด
แต่ว่ามันอาจจะ ไม่เหมาะกับอาชีพของเรานะคะ ไม่เหมาะนะคะ ก็เลยเปลี่ยน พอเปลี่ยนปุ๊บน้องปุ๊กก็ปังปังปังเลยนะคะ FC นะคะ คุณธนวันนะคะ สวัสดีนะคะ คุณธนวันนะคะ คุณย่านะคะ คุณย่าอะไรเนาะคุณย่าไทยบอก ถ้าอ่านผิดก็ขอโทษนะคะ คุณย่าฮาเล่นะคะ สวัสดีค่ะนะคะ คุณสุวรรณนะคะ โต๊ะหมู่ อ๋อค่ะประดับใช้ค่ะใช้นะคะ นะคะของวันงานก่อนนะคะ ตอนนี้มันยังลมปิวนะคะ ลมพัดนะคะ คุณจตุพรนะคะ
เรา
คุณชัยณรงค์นะคะ
ดีแผ่น
คุณบรรจง
เป็นหยังเรา ที่แหละ
ยายนี่ผอมลงแล้วสวยขึ้นขอบคุณค่ะนะคะ
ที่แหละ
ไม่ผอมไม่ได้นะคะ คุณหมอดุนะคะ
นี่นะ
คุณหมอดุเอานะคะ
ไฟเนี่ยมันจะมีชูชีพ
ต้องดูแลสุขภาพนะคะ ไหนจะหัวเข่าเอ้ยไหนจะหลังเอ้ยนะคะ ไหนจะความดันต่ำความดันสูงตอนนี้นะ
เชิงเทียนเท่าไหร่ หัว
นะคะต้องระมัดระวังนะคะ
ฐานเทียนมันจักนิ้ว ค่าคุ้มกลาง
กลัวจะ มีของแถมมาอีกนะคะ แต่ตอนนี้ก็ร่างกายก็ปกตินะคะ แต่ก็พยายามไม่ให้มันอ้วนนะคะ
1.75
เพราะว่าคุณหมอเขาห้ามไว้นะคะ ไม่ให้อ้วนเนาะ
เป็นผ้าคุ้มกลาง
เพราะว่าหนึ่งหัวเข่าหลัง
มันจะเป็นยากนะตัว PVC มา
เราจะไม่ดีนะคะ
ต่
ก็ต้องดูแลสุขภาพนะคะตามคุณหมอสั่งมาเนาะ
อมันน่ะ
เนี่ยนะคะ
เรื่องเทียน
คุณปิยดานะคะ สวัสดีค่ะนะคะ คุณ 123 นะคะสวัสดีค่ะคุณไรวันสวัสดีจ้านะคะ
เสียบเทียนมันไอ้วัตถุประจำวันน่ะ แต่จังว่าหันหลาอยากหูว่ามันจักนิ้วจักเส้นจักไอ้เส้นน่ะ
คุณ VKS นะคะอ่านได้ ชื่ออะไรก็ไม่รู้เนาะ
เออ
นะคะคุณนิกร
ขอต่อสามทางอ่ะน่ะเอามาตั้ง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 เรียงเรียงหลอด
นิกรเพื่อน มีอะไร เรามางานองค์ปู่นะคะ เพื่อนสวยงามไหมองค์ปู่นะขอพรได้เลยนะคะ
เรื่องเทียนมันแพง
เผื่อมีโชคมีลาภนะคะเดินทางปลอดภัยนะคะ
เขาเลยบอกว่าเอาเนี่ยเอาไอ้เอียงก่อน ขอต่อสามทางอ่ะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
อยากหูว่าเป็นผ้าผู้กลางมันเท่าไหร่นิ้วหนึงบอกเขาก็ไปซื้อขอต่อนิ้วหนึงมาเลยว่างว่างว่าง
คุณวัดนะคะผู้บ่าวบ้านนานะคะ โอ้ วัดผู้บ่าวบ้านนานะคะ
กะหันหลากะ
คุณบรรจงนะคะคุณ
ชื่อต่อมาใส่สามทางต่อกันต่อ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 เรียง
แมน
รุ่งทิพย์
ตั้งเลยมันบดลมแล้ว
มันก็บ่ล่มแล้ว
จัดโต๊ะนะคะ
เป็นแถว งามเลย
ซื้อทอมาพร้อมเป็น
มาค่ะ อ๋อค่ะค่ะนะคะ
สี่เหลี่ยมอ่ะ
เดี๋ยว
เออว่างต่อกัน
เดี๋ยวทีมงานจัด โต๊ะก็มา
มันก็ยันกันไปแล้วบ่ล่มแล้ว
นะคะ นะคะ สวยงามค่ะนะคะ
เออเอา
เจ้าจะได้แถวเอ้ยได้แถวจะเลี้ยงมาละบัด
คุณอะไรเนาะนี่ คุณต้อมบ่ สวยมากค่ นะคะ สวัสดีค่ะนะคะ FC เชิญได้เลยนะคะ ท่านใดที่จะมาร่วมงานนะคะ วันที่ 9 วันที่ 10 นะคะ คุณสมรักนะคะ
นี่แหละ ซื้อท่อมา
นะคะ สวยงามมากค่ะนะคะ ป้าแดงนะคะ อ๋อ
ป้าแดง ก็ยังมาตีเป็นสี่เหลี่ยมเลยป้า มา ขอต่อสาม สามทางเห็นบ่ เสียบ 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 มันสีเหลือข้างเทิง เหลือข้างเทิงไว้วางเรียง
ก็จำไม่ได้นะคะ
แล้วก็ตั้งเป็นสี่เหลี่ยม ก็เอาท่อมาตั้งเป็นสี่เหลี่ยม
อยู่กี่วัน อยู่ถึงวันที่ 10 นะคะ คุณผู้ชมนะคะ
มาเดี๋ยวนี้มันแจ้งไป
นะคะ ได้ยินแต่
ก็บอกแล้วว่าตีขนาดเรียงกันนะ
เอายับมาอีก
นะคะ
ขยับกล้องมา ขยับกล้องมา ลุงพันธุ์กลาง จ้า
เราท่อ 2 นิ้วมา เจ็ดหากับ 2 นิ้ว
ให้ลูกปุ๊
แป๊บเด้อ
ใช่ค่ะ
ของชี้อยู่ไสกล้องน่ะ
ปุ๊ก็อีกเครื่องหนึ่งนะคะ ช่วยกันทำมาหา
กล้องชี้อยู่ไหน
ตอนนี้ปุ๊ก็
เอ๊ะ นั่นแหละ เออ นั่นแหละ อยู่นั่นแหละ
แม่ก็เอาไปเลยเครื่องหนึ่งนะคะ เราก็อุตส่าห์เติมเติมอะไรเรียบร้อยเครื่องนี้นะคะ สมัครเน็ตอย่างดีนะคะ
นี่ มุมนี้ มุมนี้
เนี่ยแหละ ไลฟ์งานนี้นะคะ
จ้า
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้วอนขอปู่ องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชู ให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอก ลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มาบันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นยอบาย บูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ ย สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ย ผู้ที่มาเนาะละแม่นกราบก้ม ขอพรเนาะเจ้าองค์ปู่ ขอสิ่งใดเนาะให้เพิ่นฮับฮู้ สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิต ให้บุญหนุนนำ ลูกหลานสายศีลสายธรรม ขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรม รวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวล ขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ย กกกอกเฮาเนาะละแม่นถิ่นนี้ กกตูมดงหลวงนั่นทาน บุกดาหารเนาะละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ย รัตนาเนาะผู้ลำหล่อ แต่ก่อนเนาะเจ้าไหว้ปู่ ขอกุศลเนาะละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายธรรมปู่เอ๋ย หมอลำสายธรรมปู่เอ๋ย ปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ย ปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ย ออสิลำเนาะละแม่นลงไว้ สมใจเด้อเจ้าทุกท่าน มีความสุขเนาะละแม่นทุกท่าน เงินล้านนั่นละแม่นล้นเต็ง รวยศีลรวยธรรมนำเด้อ รวยศีลรวยธรรมนำเด้อ นำเด้อละนำเด้อนำเด้อ 10 นิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้าองค์ปู่ พ่อปาริจิตอุ้มชู ให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ขอพร โอ้ยหนอ ละท่านผู้ฟังเอ๋ย โอ้ยหนอ มือ 10 นิ้วลูกยื่นน้อม ย่อขึ้นใส่ดอกเกศา ขอบูชาขมาคุณ องค์ปู่ปาริจิตทาน ขอวอนวานดอกวอนเอิ้น เทวดาให้มาลำ แต่งบายศรีขึ้นตั้ง มาโพพร้อมดอกทำกันท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยหนอ มีนางรำดอกนางฟ้อน ย้อนเข้าใส่ออกลีลา คือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยหนอ ฉลองบุญให้คุณคำ ถวายลำให้โยยิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้นั่นบ่อนสูงท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปอง อย่ามีมนต์หมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรมหมั่นสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละท่านผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อ รัตนาคีนีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้ฮุ่งฮงใส โรคและภัยอย่ามาต้อง มองไปไสให้ตาแจ้ง เหลียวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อ ไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแฮง รวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกซา เทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ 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 ละเพราะว่าเท่านั้น ยอมือใส่นอเหนือเศียร ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดงจำปานี่ ประทับดง จำปานี้ โอ้ยน้อชาย พอเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐาน พัดพรากบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองฉิมพีสกลเนานอนยัง บายศรีตั้งย่อมาเชิญปู่ปาริจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวัง มาอยู่ยังวังไม้จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไผซอย ลูกหลานคอยกะว้อยว้อยนำพ่อปาริจิตบ่ท้อมาฮอดบ่นาน องค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมาย 23 เวลาบ่เกิน 6 ทุ่ม ชาวเมืองหุ่มตุ้มกันน้องพี่ 18 มิยอนี่ 65 นั้น พ.ศ. โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศก พ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัย เสนียดจัญไรให้หายไปเลย จิตเคยมีแค้นเคืองขุ่น ให้ใจว้าวุ่นติดห่วงบ่วงมาร รักโลภโกรธหลงสงสาร ให้อันตรธานมลายหายไป การให้ใดๆ ในโลก อยากพ้นทุกข์โศกต้องให้อภัยทาน ชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดร อวยพรลูกหลานผู้กล้า อัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้ผลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลงคลอน โอ้ยน้อชาย ฟังเอาท่อนไทเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำ ศีลข้อห้ามตามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนย่างวนเวียนอ้อม ซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นฮู้ยังเทศน์สั่งสอน ทุกข์ยากฮ้อนลำบากปานใดให้มีศีลในใจชุ่มเย็นเรื่อยๆ เอาอาเอื้อยให้ทำบุญสร้างก่อสังขารเฮานั้นหนอบ่จริงแท้อีหลี จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดนนอสุดท้าย
มาม่าเหรอ ได้ เออ ได้ ได้ ได้
ช่องลุงพันธุ์
เราก็ไปดูนะคะ สวัสดีค่ะคุณสมใจนะคะ
ก็ต้องขอกราบ
เป็นยังไงบ้างคะ
ท่านอาจารย์สุดาวดี
นะคะ นี่ก็รำ
นะครับ ที่
ถวายองค์ปู่นะคะ บอกว่า เออ ให้หายปวดแข้งปวดขานะคะ ให้ได้มาร่วมงานองค์ปู่นะคะ ในครั้งนี้เนาะ เพราะว่า
ขอให้ทางท่านอาจารย์เนาะ
ปวดขานะคะ ปวดขา ปวดหัวเข่า
อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
ก็เลย อ่ะ รำถวายปู่ไปเลยนะคะ มีโอกาสรำตอนไหนก็รำตอนนั้น เพราะว่าไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงว่า เออ ต้องรำแก้บนตอนนั้นตอนนี้อะไร เราก็อยู่ในใจแล้วนะคะ มีโอกาสรำตอนไหนก็รำเลยนะคะ อยากจะรำตรงไหนก็รำ จะเต้นตรงไหนก็เต้นนะคะ เต้นให้องค์ปู่ดูนะคะ ก็เหมือนว่าเราก็รำแก้
ครับ
ที่เราตั้งจิต
ก็ค่อยโดดเดี่ยว
ขอกราบขอบคุณทางท่านอาจารย์สุดาวดี ชมชื่นนะครับ
ค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านนะคะ ทุกกำลังใจนะคะ ดูไลฟ์นะคะ ดูคลิปแล้วก็ดูให้ถึง 5 นาทีขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็อย่าข้าม ให้ดูนะคะ อย่าข้ามด่านนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ